สวัสดีตอนเช้าครับผม บ่อหมักขยะเปียกนะฮะ ผักสามารถขึ้นได้ด้วยเองโดยธรรมชาตินะครับผมนะฮะ ผมเปิดดูในอ่างนี้เนี่ย ถ้าผมดูเมล็ดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นฟักทองหรือไม่ก็ฟักเขียวนะถ้าดูจากเมล็ดที่ขึ้น งอกมา หลายต้นอยู่ 3 6 7 8 ต้นนะครับผม ทีนี้ผมจะเปิดฝาทิ้งเลยนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้ เธอเจริญเติบโตว่า สามารถเจริญเติบโตจนถึงออกลูกออกผลได้ไหม นะครับผมใกล้ๆกันสองอ่างอ่างนี้ผมเคยถ่ายให้ดูหนึ่งครั้งแล้วที่มีสับปะรดเผือกอยู่ นะก็ขึ้นมาหลายต้นไม่ทราบอะไรบ้าง <laughs> นะครับผม นะเดี๋ยวให้โตกว่านี้หน่อยถึงจะรู้นะฮะ ตอนนี้ผมติด ต่อระบบสปริงเกอร์มาอยู่ใกล้ๆนะเพื่อเปิดน้ำ รดนะแล้วก็จะดูผลว่า ผักที่ขึ้นเองในบ่อหมักขยะเปียกเนี่ยสามารถเจริญเติบโตจนออกผลหรือเปล่า นะครับผมอีกสัก2 เดือนนะก็ คงจะรู้ผล นะครับผมนะฮะ ก็แนะนำทุกๆ ครอบครัวทำบ่อหมักขยะเปียกไว้ใช้ในครัวเรือนนะ ที่บ้านผมตอนนี้ผมทำไว้เกือบเกือบเกือบจะ20บ่อแล้วนะครับผมนะ แล้วผมก็ปลูกต้นไม้ไว้หลายบ่อแล้ว4-5บ่อนะอันนี้ ผักขึ้นก็ปล่อยให้ขึ้นตามธรรมชาตินะครับผมนะ จะมีข้อดีก็คือเราไม่ต้องทิ้งขยะเปียกให้เทศบาลต้องได้เก็บนะฮะ นะที่บ้านไม่มีทิ้งมาน่าจะปีกว่าๆแล้วนะเกือบ2 ปีแล้วแหละนะฮะ มีแต่พวกขยะพลาสติกที่ทิ้งนะฮะ ขยะเปียกก็หมักไว้ในถังนะแต่ละถังต้นทุนแค่100 กว่าบาทนะลงมือทำเลยครับผม <laughs> นะ เติมปุ๋ยให้กับแผ่นดินนะฮะแล้วก็มีผักกินอีกต่างหากสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม